แลนด์บริดจ์ท่าเรือไทยที่จะแบ่งเค้กหมื่นล้านจากสิงคโปร์ 900,000 ล้านบาท คือมูลค่าอุตสาหกรรมการเดินเรือของสิงคโปร์ และ 77,000 ล้านบาท คือรายได้ในปี 2564 ที่บริษัทท่าเรือข้ามชาติของรัฐบาลสิงคโปร์ได้จากการดำเนินงานในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ นี่คือความได้เปรียบของการเป็นเมืองท่านะคะ และข่าวดีก็คือประเทศไทยของเรากำลังจะลงไปแย่งเค้กชิ้นนี้กับสิงคโปร์ด้วยอภิมหาโปรเจกต์อย่าง Landbridge ที่จะทำให้ประเทศไทยนั้นกลายเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางน้ำ เรื่องนี้มีรายละเอียดอย่างไร ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมาต้องบอกนะคะว่าการขนส่งทางเรือนั้นได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ซึ่งถ้ามาเปรียบเทียบกับรูปแบบของการขนส่งทุกรูปแบบทั่วโลกที่เกิดขึ้นเนี่ยการขนส่งทางเรือนั้นมี market share หรือว่ามีส่วนแบ่งการตลาดสูงถึง 80% กันเลยทีเดียวค่ะ หลักๆสำคัญที่ทำให้ใครๆก็นิยมขนส่งทางเรือเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของต้นทุนนะคะที่บริหารจัดการได้ถูกกว่า แล้วก็ครอบคลุมการขนส่งได้หลากหลายรูปแบบมากกว่า อย่างช่องแคบมะละกาที่อยู่ทางตอนใต้ของมาเลเซียและสิงคโปร์เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในเส้นทางการเดินเรือที่สำคัญของโลกเรานะคะ มีปริมาณเรือที่ผ่านเส้นทางนี้ถึงเกือบ 85,000 ลำต่อปีค่ะ โดยมีปริมาณตู้สินค้ากว่า 1 ใน 4 ของปริมาณสินค้าที่ค้าขายทั่วโลกนะคะ ผ่านเส้นทางนี้ และที่สำคัญเนี่ยยังมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วย ทั้งนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าความสำเร็จของช่องแคบมะละกาเนี่ยเกิดจากทำเลที่ตั้งที่ถือว่าเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างมหาสมุทรอินเดียและก็มหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ ซึ่งเชื่อมโยงประเทศเศรษฐกิจหลายประเทศเข้าด้วยกัน ทั้งประเทศที่อยู่ทางด้านของมหาสมุทรแปซิฟิก อย่างญี่ปุ่น จีน เกาหลีใต้ และสหรัฐอเมริกา กับกลุ่มประเทศที่อยู่ทางด้านมหาสมุทรอินเดียนะคะ อย่างประเทศในแถบเอเชียใต้ ตะวันออกกลาง ทวีปยุโรป ทวีปแอฟริกา รวมไปถึงอาเซียนของเราด้วยค่ะ ประเด็นก็คือที่ผ่านมานะคะสินค้านำเข้าส่งออกของไทยที่ต้องการแลกเปลี่ยนกับทางประเทศที่อยู่แถบมหาสมุทรอินเดียเนี่ยนะคะ จะต้องมีเส้นทางนะคะมาแลกเปลี่ยนสินค้ากันอยู่ที่ช่องแคบมะละกาค่ะ ซึ่งปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยมันก็เกิดจากตั้งแต่ต้นทางแล้วนะคะสำหรับเมืองไทยเนี่ยเวลาที่เราจะส่งออกสินค้าหรือนำเข้าสินค้า ส่วนใหญ่แล้วจะต้องมีการตั้งต้นนะคะมาจากท่าเรือที่กรุงเทพหรือว่าท่าเรือที่แหลมฉบัง แล้วก็ค่อยไปเดินเรือเนี่ยผ่านช่องแคบมะละกานะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละค่ะที่ทำให้เกิดปัญหาหลาย ๆ อย่าง ปัญหาหนึ่งในนั้นเนี่ยนะคะก็คือเรื่องของปริมาณเรือเนี่ยจะหนาแน่นเกินไป แล้วก็ขยายต่อเติมก็ยากมาก ๆ ด้วยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยระยะทางก็ยังไกลแล้วก็อ้อมด้วย ก็เลยมีค่าใช้จ่ายในการเดินเรือที่ค่อนข้างสูงค่ะ นี่ยังไม่นับสถานการณ์ที่ผิดปกติอย่างเช่นถ้าวันใดวันหนึ่งช่องแคบมะละกานั้นถูกปิดลงช่องทางสำรองที่ใช้ได้ตอนนี้ก็คือช่องแคบลอมบอกแถวหมู่เกาะบาหลีแล้วก็ช่องแคบซุนดาแถวหมู่เกาะสุมาตราของอินโดนีเซียซึ่งก็จะทั้งอ้อมแล้วก็ไกลกว่าเดิมอีกค่ะและนี่ก็คือเหตุผลสำคัญนะคะของการพัฒนาโครงการท่าเรือแลนด์บริดจ์ที่จะเชื่อมสองฝั่งมหาสมุทรนะคะแล้วก็ทำให้ไทยนั้นกลายเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางน้ำในระดับภูมิภาคแทนช่องแคบมะละกา ตำแหน่งที่ตั้งของโครงการนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่ามีทำเลทองก็คือทิศตะวันออกของจังหวัดชุมพรที่ติดกับอ่าวไทยแล้วก็ทิศตะวันตกของจังหวัดระนองที่ติดกับมหาสมุทรอินเดียค่ะโดยหากเราเนี่ยตีเส้นเชื่อมระหว่างท่าเรือของ2จังหวัดนี้นะคะจะมีระยะทางห่างกันเพียงแค่90 กิโลเมตรซึ่งรถบรรทุกสินค้าหนักจะใช้เวลาวิ่งเพียง1ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นค่ะโดยโครงการ Land Bridge นั้นจะเป็นการสร้างเส้นทางเชื่อมโยงระหว่างท่าเรือทั้ง2แห่งนี้ที่อยู่ในจังหวัดชุมพรและก็จังหวัดระนองโดยในเส้นทางนี้นะคะจะมีทั้งทางหลวงพิเศษขนาด6ช่องจราจรทางรถไฟขนาดรางมาตรฐาน2ทางและระบบการขนส่งทางท่อด้วยซึ่งขณะนี้นะคะโครงการนี้เนี่ยก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการทำประชาพิจารณ์จากประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ชุมชนโดยรอบและก็ผู้ประกอบการด้วยค่ะ เพราะก็ต้องยอมรับนะคะว่านอกเหนือจากภาพสวยๆที่ทุกคนจินตนาการกันแล้วเนี่ยมันก็ยังมีประเด็นที่หลายคนกังวลกันเหมือนกันสำหรับโครงการนี้นั่นก็คือเรื่องของผลกระทบต่อธรรมชาติที่อาจจะต้องทำลายป่าเพื่อที่จะมาสร้างถนนและทางรถไฟอย่างที่เล่าไปรวมถึงการสร้างท่าเรือนั้นก็จะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศวิถีชีวิตแล้วก็การทำการประมงในบริเวณนั้นด้วยแต่ถ้าเราถอยออกมามองภาพใหญ่กันนะคะว่าแล้วถ้าโครงการนี้เกิดขึ้นได้จริงๆประเทศไทยจะมีหน้าตาเปลี่ยนไปอย่างไรหรือเราจะได้ประโยชน์อะไรจากโครงการนี้ได้บ้างเรื่องแรกก็คือเป็นรายได้และภาษีที่เราจะได้จากการเป็นเมืองท่าที่จะมีเรือเดินทางมาเข้าออกและเปลี่ยนถ่ายสินค้าค่ะต่อมาเนี่ยนะคะก็คือการช่วยสนับสนุนการค้าระหว่างประเทศเพราะทำให้การส่งออกนำเข้าสินค้ากับประเทศทางด้านมหาสมุทรอินเดียเนี่ยมันเร็วขึ้นนะคะนอกจากนี้เนี่ยอีกประโยชน์หนึ่งก็คือการสร้างเส้นทางคมนาคมในพื้นที่ก็สามารถก่อให้เกิดการพัฒนาในบริเวณพื้นที่รอบข้างได้อย่างเช่นระบบสาธารณูปโภคต่างๆนะคะที่ก็นำมาซึ่งการลงทุนของภาคเอกชนและก็สามารถก่อให้เกิดแหล่งเศรษฐกิจใหม่ๆแล้วก็เพิ่มการจ้างงานในพื้นที่ได้ด้วยค่ะจะเห็นได้นะคะว่าถ้าโครงการ Land Bridge นั้นเกิดขึ้นได้จริงเนี่ยก็ต้องบอกว่าประเทศไทยก็จะมีโอกาสนะคะในการเก็บรายได้เข้าประเทศเพิ่มมากขึ้นเศรษฐกิจในบริเวณนั้นก็น่าจะคึกคักขึ้นเช่นเดียวกันค่ะกับจังหวัดชุมพรแล้วก็จังหวัดระนองนะคะที่นอกจากจะมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นแล้วเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นเส้นทางการค้าใหม่ของโลกเราได้เลยทีเดียวนอกจากนี้เนี่ยการพัฒนาโครงการ Land Bridge นี้ก็จะทำให้ทั้ง2จังหวัดนี้กลายเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางน้ำในระดับภูมิภาคได้ไม่ยากและถ้าถามกันต่อว่าแล้วโครงการ Land Bridge เนี่ยจะทำให้ประเทศไทยมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกขนาดไหน จริงๆ ตอนนี้ก็อาจจะประเมินกันยากนะคะ แต่ถ้าเราไปเทียบเคียงกับท่าเรือแหลมฉบัง ท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ เขามีรายได้ต่อปีเนี่ยประมาณ 16,000 ล้านบาทนะคะ ซึ่งเราก็คาดหวังค่ะว่าโครงการ Land Bridge ที่จะเกิดขึ้นตรงนี้น่าจะสามารถทำให้เราเนี่ยแบ่งชิ้นเค้กส่วนนี้มาจากสิงคโปร์ได้สัก 20%นะคะ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมูลค่ารายได้ที่อาจจะเกิดขึ้นที่โครงการ Land Bridge นี้อาจจะสูงถึง 15,400 ล้านบาทกันเลยทีเดียว นั่นหมายความว่าถ้าโครงการ แลนด์บริดจ์ เกิดขึ้นได้จริง เราอาจจะได้เห็นท่าเรือแหลมฉบังแห่งที่ 2 เกิดขึ้นในประเทศไทยก็เป็นได้เช่นกันค่ะ